วันนี้เราก็จะมาเมามอยอัปเดต skincare กันค่ะแล้วเราเจอตัวนี้มาใช้มาได้สักพักแล้วแหละ คือแบบ ingredient คือแน่นมาก 15 ตัว เดี๋ยววันนี้เราจะมา unbox กันนะคะ แล้วก็จะแบบว่าโชว์ trick ว่าอย่างเราเนี่ยเป็นสาว plussize จะแต่งตัวกันยังไง
1 hour later.
ก็ morning นะคะทุกคน วันนี้เราก็มา get ready with me ไปด้วยกันนะคะ วันนี้เราก็จะมาเมามอยอัปเดต skincare กันนะคะ เดี๋ยวแต่งตัวออกไปหาทำกัน ไปกันเลยค่ะ เดี๋ยวขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะจ๊ะ ก็อาบน้ำมาเสร็จแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาเตรียมผิวก่อน makeup นะ วันนี้ก็เริ่มเลย นี่ยังใส่ชุดนอนอยู่เพราะว่าเดี๋ยวเราต้อง makeup เดี๋ยวกลัวเสื้อเลอะอะไรเงี้ยก็เลยใส่เป็นชุดนอนก่อน แล้วเราเจอตัวนี้มาใช้มาได้สักพักแล้วแหละ เป็นตัวนี้นะคะ Natural Detoxifying Clay Mask นะคะ ตัวนี้นะคะคือของแบรนด์MACCHAนะ คือดีมากชอบมาก ตัวนี้นะคะก็จะช่วยเรื่อง detox สารเคมีฝุ่นและมลภาวะนะคะผลัดเซลล์ผิว เพิ่มความชุ่มชื้น ควบคุมความมันแล้วก็ลดการอักเสบของสิวด้วยนะ ลดมากๆเลยเราใช้ตัวนี้ใช้มาประมาณ 3 ครั้งแล้วรู้สึกว่าหน้าอิ่มฟูมากๆเลย เดี๋ยววันนี้เราจะมามาสก์ก่อนแต่งหน้านะ เดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มมาสก์กันเลยนะ เนื้อของผลิตภัณฑ์นะคะ ก็จะเป็นแบบโคลนแบบนี้เลย เราก็จะมาเริ่มมาสก์กันนะ เราคือที่ชอบตัวมาสก์ตัวเนี้ยสามารถมาสก์ตอนเช้าแล้วก็ตอนก่อนนอนได้นะคือดีมากแล้วตอนเช้าที่มาสก์เนี่ยมันจะช่วยฟื้นฟูผิวเร่งด่วนนะคือดีตรงนี้แล้ว makeup ติดทน แล้วก็ทำให้รูขุมขนเนี่ยดูเล็กลงด้วยคือดีมากๆเลยแล้วที่เราเคยมาสก์กลางคืนเนี่ยเพื่อดีท็อกผิวนะที่เจอมลภาวะมาทั้งวันเลยนะแล้วก็ลดสิ่งสกปรกที่ตกค้างภายในรูขุมขนนะและอีกอย่างหนึ่งก็คือช่วยเตรียมผิวพร้อมสำหรับการบำรุงคือดีมากตัวนี้คือทาได้ทั้ง day แล้วก็ night นะเลิศมากตัวนี้เราก็มาเสร็จแล้วนะคะเราก็จะรอประมาณ 5-10 นาทีนะคะ รอมันเซ็ตตัวนะคะ แต่คือมาตัวเนี้ยคือเราแบบตกใจมากที่ส่วนผสมมันเยอะมากเดี๋ยวเราจะอ่านให้ฟังนะ มันก็จะมีดินคาโอลีนนะคะ ดูดซับสารเคมีฝุ่นมลภาวะต่างๆ ความมันนะคะ แบคทีเรียที่ทำให้เกิดสิวแล้วก็เซลล์ผิวที่ตายแล้วนะคะ แล้วก็ผลไม้ตระกูลเบอร์รี่นะคะ ลดรอยแผลเป็นนะคะ แล้วก็พวกกระฝ้าต่างๆนะคะแล้วก็จะเป็นอะโลเวรานะคะว่านหางจระเข้ลดการระคายเคืองนะคะ แล้วก็สาหร่ายทะเลสีน้ำตาลให้ความชุ่มชื้นนะคะ เพิ่มมอยเจอไรเซอร์ให้กับผิวนะคะ แล้วก็มีมันเทศป่าช่วยฟื้นฟูเสริมสร้างเซลล์ผิวพร้อมยกกระชับผิวนะคะ แล้วก็เป็น soybean ถั่วเหลืองช่วยยกกระชับผิวเสริมสร้างคอลลาเจนแบบธรรมชาตินะคะ ยังไม่หมดนะคะ มีอีก มีเมล็ดกัวนะคะ กัวซีนนะคะ ช่วยเสริมสร้างคอลลาเจนและเพิ่มอีลาสตินในชั้นผิวนะคะ แล้วก็เป็นขมิ้นชัน มีสารต้านอนุมูลอิสระนะคะ ช่วยป้องกันริ้วรอยที่เหี่ยวย่นด้วยนะคะ แล้วต่อไปก็จะเป็นหญ้าทองลอยนะคะ หญ้าทองลอยจะช่วยลดรอยแดง รอยอักเสบที่เกิดจากสิว และการอักเสบของผิวนะคะ แล้วก็มีชะเอมเทศนะคะ ตัวชะเอมเทศเนี่ยจะช่วยลดและควบคุมความมันบนผิวหน้าด้วยนะคะ แล้วตัวสุดท้ายชาเขียวอูจิ อันนี้คือเป็นตัวหลักของ clay mask นี้เลยนะคะ คือจะช่วยต้านอนุมูลอิสระนะคะ แล้วก็ควบคุมความมันของผิวหน้านะคะ คือแบบ ingredient คือแน่นมาก 15 ตัว แล้วคือดูสิ packaging คือดูเป็นญี่ปุ่นมาก น่ารักมากเลย เดี๋ยวรอประมาณ 10-15 นาทีนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไง
A few minutes later.
เราก็ทิ้งไว้ประมาณเกือบ10 นาทีนะคะ ทุกคนก็ดูผิวหน้า คือเบิร์ดมีปัญหาผิวคือจะเป็นคนที่หน้ามันนะคะแล้วทุกคนดูว่าเห็นไหมมันจะมีส่วนที่ยังเปียกๆอยู่แล้วก็แห้งแล้ว ส่วนที่ยังเปียกๆอยู่ทางแบรนด์เขาก็บอกว่าตรงส่วนนั้นนะคือมีความชุ่มชื้นพอแล้วแต่ส่วนไหนที่แห้งแล้วอะค่ะดู คือตรงนั้นนะคะมาจะช่วยดูดน้ำมันส่วนเกินออกนะคะ แล้วก็จะช่วยกระชับรูขุมขนด้วย คือดีงามมากๆเลย เราก็แบบทำให้รู้ด้วยว่าปัญหาผิวเราเนี่ยเป็นยังไงตรงนี้เลยแล้วบางคนนะคะก็จะมีแบบเป็นแผ่นขาวๆแต่ของเราไม่เป็น ก็คือตรงนั้นจะขาดความชุ่มชื้นไปนะคะ แต่ว่าของเราก็จะมีปัญหาคือผิวมันนะคะ แล้วก็มีรูขุมขน แต่ว่ามาร์คตัวนี้ก็คือช่วยครบหมดเลย คือดีมากเลยตัวนี้ เมื่อกี้ก็ไปล้างหน้ามา คือชอบความรู้สึกหลังจากล้างหน้าของแบรนด์นี้ไงรู้ว่าที่มันเป็นครีมอะคือมันล้างแล้วอ่ะมันจะไม่หน้าฝืด คือหน้ามันเด้งแล้วก็หน้านุ่มมากเลยอ่ะตอนนี้คือดีมากชอบมากเลยนะคะ นุ่มไม่นุ่มก็มาลองจับได้ <laughs> สำหรับใครนะคะที่สนใจคืออยากให้ลองมากนะคะของมัทชานะคะ ก็ไปตามกันได้นะคะ ที่เพจมัทชาไทยแลนด์นะคะคือดีงามมากๆเลย ตอนนี้นะคะเราก็มาร์กหน้าเตรียมผิวเสร็จนะคะ เดี๋ยวจะมาลง skincare แล้วก็มา makeup กันนะคะ ตอนนี้แบบว่าเราล้างหน้าเสร็จใช่ไหมเราชอบตัวนี้มาก ของแบรนด์บีกินนะคะ ตัวนี้ Premium Pure Cotton Facial Towel นะคะ ตัวนี้คือเราชอบมากนะคะ เวลาแบบอาบน้ำเสร็จแล้วก็เอาผ้าเนี่ยซับน้ำบนหน้านะคะ คือดีมาก บางครั้งอยู่ดีสิวก็ขึ้นแบบไร้สาเหตุอะทุกคนนึกออกปะเพราะว่าเราใช้ผ้าเช็ดตัวที่เราอาบหรือว่าใช้ผ้าเช็ดหัวเนี่ยซับหน้านะคะ ผ้าเช็ดตัวบางครั้งก็จะมีแบบฝุ่นหรือว่ามีแบคทีเรียตกค้างนะคะ แล้วพอมาซับหน้าเนี่ย มันก็จะทำให้ระคายเคืองและทำให้เกิดสิวขึ้นง่ายนะคะ แต่พอมาเจอตัวนี้ คือใช้ประจำแล้วก็ใช้ทุกวันเลยจริงๆ นุ่มนิ่มมาก แล้วเราก็จะมาลง skincare กันนะคะ ตัวแรกเราใช้เป็น Micro Essence นะคะของ Estee Lauder นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น Micro Essence นะคะทำให้ผิวหน้ากระชับนะคะแล้วก็เต่งตึง skincare ตอนเช้าเนี่ยจริงๆ เราจะทาไม่เยอะนะคะ เราจะทาพวกน้ำตบหรือ Micro Essence เนี่ยเราก็จะทาเป็นมอยเจอไรเซอร์นะคะ แล้วก็แต่งหน้าเลย เพราะว่าเราเป็นคนผิวหน้ามันไงก็เลยจะไม่แบบลงเยอะ แล้วก็เป็นอันนี้นะคะ เป็นของ Kiehl's นะคะ Ultra Facial Oil Free Gel Cream นะคะ คือตัวนี้ที่ชอบเพราะว่ามันเป็นเจลแบบนี้ทุกคน ทาแล้วมันสบายผิวมาก ตัวนี้ก็จะเป็นเหมือนมอยเจอไรเซอร์เดี๋ยวเราจะขอตัวไป makeup นะคะ แบบว่าใครอยากดูแบบว่าวิธีการแต่งแบบละเอียดละเอียดนะคะ มาดูที่ TikTok นะ TikTok Bird Mill นะคะ ช่วงนี้คืออินกับ TikTok มากค่ะ ไปดูกันได้ที่ TikTok เดี๋ยวแต่งหน้าเสร็จแล้วเดี๋ยวมาแต่งตัวกันค่ะ แล้วก็ makeup เสร็จนะคะเหลือขั้นตอนสุดท้ายนะคะทาปากนะคะวันนี้นะคะลิปสติกที่เราจะทาก็คือแทนแทนแทนอันนี้เป็นวีนัสนะคะที่เราเลือกใช้ตอนนี้คือใช้ตลอดเวลาวีนัสนะคะวันนี้โทนแต่งหน้าของเราก็น่าต้องทาเป็นสีส้มนะคะมี3เบอร์นะคะเป็นสี Rosy Salmon แล้วก็ Coral นะคะคือสวยทุกสีเลยแบบว่าทาแล้วดูแพงทุกสีเลยนะคะวันนี้เราก็จะเลือกทาเป็นแซลมอนนะคะ อ่ะเป็นไง สีส้ม feel แบบผู้ดีเวอร์เดี๋ยวจะไปเปลี่ยนชุดกันมาแล้วก็มาแต่งตัวกันนะคะวันนี้ก็ finish makeup นะคะเดี๋ยววันนี้เราจะมา unbox กันนะคะแล้วก็จะแบบว่าโชว์ trick ว่าอย่างเราเนี่ยเป็นสาว plus size จะแต่งตัวกันยังไง อย่างแรกนะคะตั้งดัง ถุงใหญ่มากอันนี้เป็นของ SHEIN นะคะเดี๋ยวมาแกะพร้อมกันเลยคือเราอ่ะจะมีความชอบแบบแต่งดูแบบเป็นลุคความมั่นใจหน่อยนะแบบมั่นๆฝอๆไม่ก็อีกสายหนึ่งคือแบบ แต่งหวานๆไปเลยสั่งตอน Black Friday นะทุกคนเตรียมพร้อมที่จะแบบต้อนรับคริสต์มาสมากเลยหนาวๆอะไรอย่างเงี้ย ถุงมันใหญ่เพราะอะไรรู้ปะเพราะตัวใหญ่ค่ะเนาะมันก็เลยเสื้อผ้าหนาๆนี่เราก็จะสั่งมาทั้งหมด4อันนะคะเดี๋ยวจะมาดูว่าเป็นอะไรบ้างแต่ละอันอันนี้นะคะเป็นตัวแรก อุ้ยตัวนี้คือเลิชตัวนี้เป็นตัวที่แบบตอนนี้เป็นกระแสมากทุกคนนี่อย่างนี้นะทุกคนที่มันจะเป็นแบบเสื้อปิดตรงเนี้ยแล้วก็เปิดตรงหน้าอกเป็นไงใส่ตัวนี้คือถ้าปกติเราก็จะใส่เป็นตัวปิดจุกนะตัวนี้คือแบบให้ความเป็นพลังหญิงมากที่จะแบบว่าเอสมาโบนี่ตัวนี้น่ารักไหมของ SHEIN นะคะดีมากเลยเดี๋ยวมาแกะตัวต่อไปดูนะคะ อันนี้ก็จะเป็น feel dress เดจิจามากของตัวนี้นะก็จะแบบเปิดไหล่แต่ว่าอันนี้มีความแบบน่าจะสั่งไซส์ไม่ใหญ่ไปหน่อยเพราะว่ามีความหลวม เนี่ย feel แบบไปดินเนอร์วันคริสต์มาสเดรสแดงอะไรอย่างเงี้ยสวยเนาะตัวนี้ เดี๋ยวมาดูอีกตัวหนึ่ง ตัวนี้ก็เป็นคริสต์มาสแต่ว่า ตัวนี้เอาวิบไว้ก่อนนะอยากให้เห็นแบบจริงๆอ่ะตัวนี้น่ารักมากเดี๋ยวเปิดให้ดูนะแต่ยังไม่ใส่ให้ดู น้องตัวนี้น่ารักมากคือตั้งใจสั่งมาเพื่อแบบ ใส่ไปคริสต์มาสเลยอ่ะดูสิ นี่แล้วก็มีขนๆอย่างนี้ด้วย น่ารักเนาะตัวนี้ ดีงามแล้วก็ใส่อย่างนี้ขึ้นมาลอชแล้วมาดูอีกตัวหนึ่งน่ารักมาก ตัวนี้เป็นชุดเซ็ตนะชุดเซ็ตของ SHEIN เนี่ยราคาจะเป็นราคาหลักร้อยหมดเลยนะตัวนี้ใส่ขึ้นมาแล้วน่ารักมากหวานมากเลยเนาะเป็น feel แบบถ้าไปเขาใหญ่หรือว่าไปโซนเขาๆแล้วแบบทำหนาวๆนะแล้วช่วงนี้อากาศเริ่มหนาวแล้วถ้าใส่แบบนี้แล้วถ่ายรูปคงฟินมากดูแล้วแบบใส่เป็น feel บูทเนาะแต่งหน้าหวานๆหน่อยเนาะ SHEIN Black Friday ที่ผ่านมาก็สั่งมา4ตัวนี้นะคะต้อนรับหน้าหนาวแล้วก็มีอีกแบรนด์นึงส่งมาให้มาแบบพอดิบพอดีเลยที่ทำคลิปวันนี้นะคะเดี๋ยวมาแกะก่อน อันนี้นะคะก็เป็นของร้าน Lady Part Plus Size นะคะเขามีการมาให้ด้วยน่ารักมากเลยเดียวคุณเบิร์ดมิวนะคะเดี๋ยวเรามาแกะกันดูว่าเขาส่งอะไรมาบ้าง น้องเดี๋ยวมาดูกันเตรียมลุ้นเตรียมลุ้น ก็แกะออกมาแล้วนะคะมี3ชิ้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่ามีอะไรบ้าง อันนี้เป็นแบบวิงวิงเดี๋ยวดูก่อนเลยว่าเป็นยังไง น่าจะเป็น feel เสื้อกล้ามปะ ใช่อุ๊ยเก๋มาก เดี๋ยวลองใส่ดูเป็นไงตัวนี้น่ารักเนาะแล้วเขารู้ด้วยว่าเราเป็นแบบ feel สาวแซ่บเนาะใส่แบบนี้แล้วคือผ้าเขาแบบนิ่มมากเลยใส่แล้วไม่น่าจะร้อนนะอุ๊ยน่ารักมากเลยอ่ะใส่แบบ feel แบบเนี้ยเลิศอ่ะเดี๋ยวมาลองดูอีกตัวหนึ่งนะคะ อ๋อนี่เขาเป็นเกงใส่เซตกัน เดี๋ยวลองใส่ขึ้นมานะคะว่าเป็นยังไงกางเกงใส่ขึ้นมาแล้วดีมากคือชอบตรงที่มันเป็นเหมือนเลกกิ้งใช่ไหมเราต้องปลายอ่ะมีความเป็นขาแบบขาระบายระบายอ่ะแล้วใส่แล้วดูแบบมีส่วนทรงองเอวมากเลยทุกคนดูดิ ดีมากเลยแล้วเดี๋ยวมาดูตัวต่อไปนะคะ อันนี้เป็นเดรสอุ้ยน่ารักจังเดี๋ยวมาลองใส่ดูอันนี้ก็จะเป็น feel แบบฝอๆชิลๆเนาะแบบว่าใส่ออกไปแบบข้างนอกชิลๆแบบดูไม่เป็นทางการมากนะคะแต่ว่ามีความแอบเซ็กซี่เบาๆนะคะเพราะว่าโชว์ไหล่ข้างหนึ่งแล้วก็มีแหวกตรงขาด้วยนะคือเซ็กซี่มากชุดนี้สีมันแบบดีงามนะคะ ชุดแบบนี้เลิศขอบคุณทางร้าน Lady Plus นะคะไปดูได้นะคะมี IG กับ Facebook แล้วก็ www.ladyplus.com ด้วยนะคะดีมากเราผ้าทุกตัวที่เราลองใส่เนี่ยใส่แล้วสบายมากเลยเราผ้าแบบใส่แล้วไม่ร้อนนะแล้วพอได้ใส่เสื้อตัวเนี้ยคือแบบสร้าง feel มากทุกคนแล้วเราก็อยากให้สาวๆ plus size ทุกคนนะคะหรือว่าผู้หญิงทุกๆคนไม่ว่าจะไซส์ไหนหรือสีผิวไหนนะคะแต่งตัวอยากให้มีความมั่นใจนะคะเพราะว่าเบิร์ดเชื่อว่าทุกสีผิวหรือว่าทุกไซส์นะคะมีความสวยอยู่ในตัวเองนะคะทุกคนต้องมั่นใจก่อนนะคะถ้าความมั่นใจมาความสวยก็จะมาตามนะคะเพราะว่า everybody is perfect นะคะก็ขอขอบคุณทุกคนที่ดูจนมาถึงตอนท้ายนะคะถ้าใครชอบคลิปแนวนี้นะคะ Get Ready with me นะคะวันนี้ก็มาอัปเดต skincare แล้วก็ trick การแต่งตัวใดๆนะคะสำหรับใครนะคะที่ชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วใครมีคำถามหรืออยากพูดคุยอะไรกับเบิร์ดนะคะก็คอมเมนต์มาได้เลยนะคะเตรียมตอบอยู่นะคะแล้วใครที่ยังไม่ Subscribe ช่วย Subscribe ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปละค่ะบ๊ายบาย